สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า มาวันนี้เฮามากินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งอีหลีเด้ บ่แม่นตำบักหุ่งอีเล่น <laughs> ซุมื้อกินแต่ตำมันข้าวปุ้นเนาะ มื้อนี้ไปร้านไทยมาเนาะจ้า ไปถ่ายคลิปว่าร้านไทยมีอิหยังแหน่จั่งซี้จ้า ก็เลยไปซื้อบักหุ่งมากับผักจักหน่อยเนาะ เพิ่นมีอันบักกอกขายพร้อมเด้อจ้า มาจ้า มากินนำกัน อันมาเยอรมันใหม่ๆก็ซื้อกินดูเนาะจ้า เฮือนนี่สิมีบักหุ่งติดตู้ไว้ตลอดเลย เพราะว่ามันคิดอยากเนาะ เห็นหน่วยก็มีแฮงว่าซั่นเถาะ บัดนี้พออยู่ไปอยู่มาแล้ว บ่ยากไปจ้ะ บ่กินก็ได้ บ่เป็นหยัง ก็กินตำข้าวปุ้นแทนจั่งซี้ แฟนก็มากินตำแตง ก็กินตำแตงไปจั่งซี้แหมจ้ะ กินตำแครอท ลางคนเขาเจ้าก็กินตำโคลบีเนาะจ้ะ แต่ว่าหั่นอ้อยบ่มักแหม มันนั่น ตำแล้วมันเป็นน้ำแหม มันบ่ใช่ว่าซั่นเถาะ ในความรู้สึก <laughs> ก็เลยบ่มักกินตำโคลบีเนาะจ้ะ นี่ล่ะ อ่ะ มื้อนี้เฮาซื้อตำบักหุ่งมาให้กินเนาะ อันบักหุ่งโลละ 8 ยูโรเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิขึ้นราคาไว้ให้ว่าเป็นเงินบาทแล้วจักบาทเนาะ ผักเครื่องเคียงเฮาก็มีนี่ มีผักสลัด ผักชีลาว ผักชีไทยเนาะ มีอันเซลลารี อันนี้เฮามีอันบักอันนี้ บักหยังอะ เฮามีบักอันหัวไชเท้าเนาะ แล้วก็นี่มีแก้เผ็ด มีอันนี้กับทอดไก่ ข้าวเช้านะจ้า ข้าวเช้าตอน 4 โมงแลงเนาะ มาจ้า มากินนำกันจ้า เฮาได้บักกอกพร้อมเด้ เบิ่ง บ่ได้ตำให้เบิ่งเนาะ ตำคือเก่ากับซุคลิปที่ตำจ้ะ เพิ่มเติมคือใส่บักกอก บักกอกส้มดีดี มากินตำบักหุ่งใส่อันยอดผักกระเฉดแหม ผักกระเฉดน้ำแหม เข้ากันดีดี แคบหมูจ้ะ จากประเทศไทย หนังหมูกรอบมาก ซื้อมาจากร้านเอเชีย ร้านตุรกี ของไทยหลายคักอยู่จ้ะ ถ่ายคลิปให้เบิ่งเอาล่ะ ทันได้ว่างตัดต่ออยู่ <laughs> แล้วดีครับคุณเนี่ย ใส่น้ำตาลบ่หลาย มันบ่ค่อยหวาน ผักชีลาว ซื้อมาจากร้านตุรกีอะจ้ะ เบิ่งข่าวเขาฉีดวัคซีนเนาะจ้ะ อาทิตย์ว่างหั้นฉีดไปแล้ว 1,500,000 คนเนาะ ประเทศเยอรมนี ฉีดให้ผู้เฒ่าก่อน เป็นปีพุ้นละจ้า ฉีดครบทั้งประเทศ เพราะว่าคนรู้จักผู้หนึ่งเนาะ ลาวอายุ 65 ปี ลาวได้นัดเดือนพุ้น เดือน 5 เดือน 6 พุ้นน่ะ ได้นัดฉีดวัคซีนน่ะ อายุ 65 ปีเด้นี่ ส่วนสิมาฮอดหมู่วัยรุ่น หมู่คนวัยทำงานก็สิอีกโดนอยู่แล้วนะ คนที่ติดเชื้อแล้วหายก็ได้รับวัคซีนคือเก่าจ้ะ บักกอก แซ่บ คันปกติต้องกินใส่ข้าว กินได้ดอกบ่เป็น บักกอกครับ ส้มนิดเดียว ว้าว มีหมู่ถามมาจ้ะว่าคนเยอรมันล็อกดาวน์แล้วเขาเฮ็ดอิหยังกัน อยู่บ้านจ้ะ อยู่บ้านซื่อๆ แต่ว่าในทุกๆ มื้อเขาเจ้าสิย่าง ย่างอ้อมเมือง เขาเจ้าสิสร้างถนนให้เนาะ เพิ่นก็สิย่างอ้อมหมู่บ้าน แล้วคนก็ขึ้นป่าขึ้นเขา ย่างแหมจ้ะ อยู่แต่บ้านมันก็บ่ไหวเนาะ คือจั่งร้านขายของซูเปอร์มาร์เก็ต คนก็เต็มอยู่แล้ว เขาไปซื้อของซื้อหยังกันเนาะ ก็ออกไปดูเลย อาทิตย์ละสองเทื่อ ซื้อแนวกินเนาะจ้ะ บ่ได้ออกปานใดจ้ะ คร้านแต่งตัว มักข้าวปุ้น ข้าวปุ้นแห้งเนาะจ้ะ ต้มหว่าง 5 นาทีก็ได้กินแล้ว เผ็ดคัก เหงื่อออกมา เบิ่งหนังเกาหลีเนาะ เห็นเขากินนั่น หัวไชเท้าดองกับแกล้มเหล้ากันเถาะ โซจู เฮาก็บ่ได้ดองดอก มาหั่นกินแกล้มตำบักหุ่งคือเขา มีเอื้อยรีเควสเข้ามานะจ๊ะ อยากเบิ่งกินตำปู ซื้อมาแล้วจ้ะปู เดี๋ยวสิตำอยู่ <laughs> แล้วก็ เหงื่อหย่อยเหงื่อยาง บ่ไหวแล้วจ้า มื้อนี้แวะมาทักทายส่ำนี้เนาะจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะ ว่าสิตำปูเด้อจ้า ซื้อมาแล้วเดี๋ยวตำให้เบิ่ง เดี๋ยวตำสู่กิน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ อย่าลืมเทคแคร์ดูแลสุขภาพด้วยนะจ้า บ๊ายบาย